ไม่ได้มาแค่คันเดียวนะ
อืม
แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมา ตำรวจก็ไม่เห็นมี เพราะว่ามันอันตรายมาก ก็คิดว่าน่าจะชนคนมาหลายคนแล้วล่ะ
อืม ก็เคยแล้วล่ะแบบนั้นต้องเคยนะ
ก็อยากให้ ท่านสมยศนะครับช่วยกรุณาจะไปจับแต่ยาเสพติดอย่างเดียวดูของง่ายๆที่ ประชาชนของท่านนี่ขับรถย้อนศรนี่กรุณาทำให้หน่อยเถอะ
อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
ปล่อยปละละเลยแล้วว่าเขาทำผิดปั๊บ ผลกระทบไม่เกิดเขาก็ทำเป็นประจำ
ก็นั่นแหละสิ
ทุกวันนี้ยังมีนะฮะ รถกระบะเนี่ยคุณเป็นคนขับรถเขาเนี่ย
ครับ
คุณเอาแต่ว่าจะทำงานอย่างเดียว ฝ่าไฟแดงขับรถไม่มีมารยาท ที่จริงบริษัทหน่วยงานคุณต้องติดป้ายไว้
ครับ
ถ้าเจอคนขับรถไร้มารยาทกรุณาโทรเบอร์นี้เบอร์นี้
ดีเนาะ
มันเป็นประโยชน์ต่อคุณมากเลยนะครับ
ใช่ เขียนตัวโตๆไว้เลย
ฮะ
ถ้าใครพบเห็นไอ้โซเฟอร์ ขับรถไม่มีมารยาทไม่รักษากฎจราจรก็แจ้งบริษัทให้หน่อยอย่างนี้
ฮะ
นะครับ
อ่ะนี่เรื่องหนึ่งของเกาะกลางนะครับได้เห็นตัวอย่างไปแล้วก็ว่ากันไปนะครับอีกเรื่องหนึ่ง
มีเรื่องหนึ่งแต่ผมจะไปเรื่อง เด็กๆก่อนได้ไหม
เด็กๆเอาเลยครับ
เรื่องเด็กๆนะ
แล้วเดี๋ยวผมจะมีเรื่อง วันนี้เมื่อวานนี้ผมได้ยินท่านประยุทธ์จันทร์โอชาของผมเนี่ยพูดถึงเรื่องท่านมาแบบท่านมาเป็นรัฐบาลในอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
ก็หมายความแบบเหมือนกับว่า ปฏิวัติมาเป็นเผด็จการ
ฮะ
นะครับผมก็เลยไปค้นหาประวัติของลีกวนยู
ก็เป็นนักสู้นะ
ถามว่าลีกวนยูสิงคโปร์เนี่ยถามอเมริกาสิครับว่าประชาธิปไตยเปล่า
ปฏิการเนี่ย
เห็นไหม
ผิดกฎหมายจะไม่เครียดเลย
เห็นไหมฮะ แล้ววันนี้ สิงคโปร์เป็นไงฮะ
โอ้
เจริญ
ประเทศเล็ก
มาจากใครครับ เห็นไหมฮะ
ๆลีกวนอู
มาจากระบบไหนครับเห็นไหมฮะ
แล้วนังโดก็จะตามหาคนหาย
ฮะ
อ้าว
แล้ววันนี้ทำไมทุกประเทศ จึงต้องอยากจะไป ประสืบพันธุ์ร่วมกับสิงคโปร์กันเท่านั้นแหละครับ
เขามีระเบียบมีเรียบร้อย
มันจำเป็นเหรอครับจะต้องมาในแบบว่า เลือกตั้งแบบเดียวอย่างเดียวแล้วจะดีแล้วที่แล้วมาเลือกกันมาเท่าไหร่แล้วครับ มีแต่ชั่วฮะ
ผมประทับใจนะที่เทศกิจเขาเทศบาลเขาไปตรวจดูเอ๊ะ ไอ้กินบุหรี่มันตกอยู่ที่ตรงนี้ประจำ สุดท้ายเขา ทำไงก็ไม่ไหวครับ ขออนุญาตติดกล้องเลย พอติดกล้องได้จับได้ว่าโอ้ยเจ้าหนุ่มนี่เองอีโน่นอยู่ชั้นที่72นั่น
ทิ้งลงมา
ทิ้งบุหรี่ลงมา จับมาขึ้นศาลเขาก็รับสารภาพนะว่าเขาเป็นคนทิ้งคุณบุหรี่
ครับ
ศาลพิพากษาเนี่ยโทษฐานที่รับสารภาพนะ ด้วยอันนี้เบา ปรับหลายหมื่นบาทไม่พอครับโดนหวายอีก
เคี่ยนอีก
เคี่ยนอีก
ถือว่าไม่รับผิดชอบนะ
เพราะว่า นี่ขนาดทิ้งก้นบุหรี่ออกจากคอนโดมาทิ้งบนถนนเท่านั้นแหละ นี่คือสิงคโปร์
เขาถือว่าไม่ยอมปฏิบัติตามกฎ
ผมอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างเขา
อ้าวว่าไงเด็ก
ไปเรื่องเด็กนะครับเรื่องดีๆครับ
อ้าว ทำไมเมื่อกี้คุยเรื่องผู้ใหญ่มันไม่เรื่องไม่ดีไงเฮ้ยคุณพูดระวังระวังปากหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ก็เรื่องเด็ก
ผมได้ข่าวว่าก็ทำน้ำพริกนะข้างล่างเนี่ย
แสบท้อง
แสบท้องมันจะแสบปากกันดิ
ก็เรื่องดีๆก็ตรงที่ว่ามีผู้ใหญ่ไปบอกว่าเด็กไทยนี่สอบ ได้อันดับ8ของอาเซียนเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
เฮ้ยอันดับแปดก็ดีนะมันเลขตัวเดียว
มันสมัคร8ประเทศ
<laughs> จริงเหรอฮะ
แข่งกัน8ประเทศ
จริงเหรอ
ประเทศไทยได้อันดับ8นายกไม่กล้าพูดเลยนะ ว่าโอ้ยเด็กเราได้อันดับ8ที่โลนี่ไม่พูด
เฮ้ยเขานับตัวอักษรตัวทีมันอยู่ลึกกับเขา
ไม่ใช่หรอกอันดับ8ก็เมื่อวานครับที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มีท่านว่าที่ร้อยตรีนรินทร์ สาโร ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การประถมการศึกษา ประถมศึกษากระบี่และคณะผู้บริหารครับได้แสดงความ ยินดีกับเด็กๆระดับประถมศึกษาปีที่6ถึง13คน เนื่องจากว่าเด็ก13คนของกระบี่อาจารย์ธรครับ สอบโอเน็ตได้คะแนนเต็ม100คะแนนเต็มเลยนะก็คือ 100% ไม่มีที่จะหักเลย
อืม
มีในจังหวัดเขามีถึง13คน ก็เขาบอกว่านานๆ เป็นครั้งแรกในจังหวัดกระบี่ที่สอบได้เต็มนักเรียนเต็มเลย
ครับ
นะครับ ก็ การทดสอบนี้ ดำเนินการเมื่อวันที่31มกราคมปี58ที่ผ่านมานะครับ หมายถึงว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาวันที่31เขาสอบทั่วประเทศนั่นแหละ จากนักเรียนกระบี่ทั้งหมดนะครับที่สอบได้คะแนนเต็ม100นี่ ก็มากกว่าปีที่ผ่านมา จากนักเรียนทั้งหมดนะครับสอบเข้าทั้งหมดอีก273 โรง เอาละ ทีนี้ทางกระบี่ที่จัดงานก็บอกว่าปีหน้านี่เขาตั้งเป้าไว้เลยนะครับ อยากจะให้นักเรียนสอบได้เต็ม100คะแนนนี่ อย่างน้อยก็ น่าจะมากกว่า20คน คือตั้งเป้าไว้คราวหน้า
อืม ต้องเพิ่มขึ้น
แต่ปีนี้ได้ 13คน
ครับ
แค่13คนก็ปลื้มเลยนะ คนกระบี่ปลื้มเลยล่ะมัน
ครับ
ปกติมันหายากมาก
อืม
สำหรับนักเรียนนะครับทางอาจารย์เขาก็ไปถามมาเหมือนกันว่า มีเทคนิคในการลงการเรียนยังไงผมจะไม่เอ่ยว่ามีเด็กหญิงไหนบ้างนะครับ มีเด็กหญิงอยู่คนหนึ่ง เด็กหญิงกัญญรัตน์แดงงามนะครับจากโรงเรียนอนุบาลกระบี่ซึ่งได้คะแนนเต็ม100อีกคนหนึ่งนี่นะครับ ก็ผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่าหนู มีเคล็ดลับยังไงที่ได้คะแนน สอบคณะสาระคณิตศาสตร์ได้เต็มนี่ เด็กก็ตอบบอกว่า ที่หนูเรียนนะหนูไม่ได้ไปเรียนพิเศษที่ไหนหรอก เพราะตังค์ไม่มี แต่ที่สอบได้ก็เพราะว่าตั้งใจเรียนตอนที่เวลาครูสอน ในห้องนะครับ และไม่เข้าใจก็ถามครูตอนนั้นเลย หลังจากนั้นต่อมาก็ ถามเพื่อนๆเวลาทำการบ้านไม่ได้นะ
ครับ
ก็ถามเพื่อนนี้แหละ นะครับ นอกจากนั้นก็กลับไปถึงบ้านก็ถามพ่อถามแม่ด้วย ถ้าพ่อแม่ทำได้ก็ทำแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจ ก็มาถามเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจก็ถามครู ก็เป็นอันว่าเธอไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากหรอกหนึ่งตั้งใจเรียนตอนครูที่สอน
ฟังสอน
พอครู
ครับ
สอนเร็วไปไม่เข้าใจก็ยกมืออาจารย์ครับอาจารย์ขาว่าเป็นยังไงไม่เข้าใจ
ต้องถาม
ตอนทำการบ้านทำไม่ได้ก็ ถามเพื่อนๆพอไปถึงบ้านก็ถามพ่อกับแม่
ครับ อืม
นี่คือเคล็ดลับวิชาในการที่เธอสอบได้เต็ม100คะแนน
ขวนขวายที่จะได้ความรู้
นะครับ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเด็กกระบี่
ครับ
นะครับ
เด็กบางคนก็กระดากหรืออายครูจนกระทั่งคำบังเพยไทยบอกว่า
อายครูไม่ได้วิชา
อาย ฮะ แล้วก็
อะไร
เอาให้จบสิ
นะ
อายพัญญาบอกมีลูก
แม่ผมนึกว่าจะไปได้ อุตส่าห์เบรกหัวทิ่มให้เลย อายครูไม่ได้วิชาอายภรรยาก็ไม่มีบุตร มันรู้ความหมายป่ะล่ะฮะ
ไม่รู้
ผมว่าคุณไม่รู้หรอก
ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้จริงอ่ะ
ก็ไม่รู้จริง
เอา
อ้าวน้องเดิม
มาดูประเดี๋ยว
ใครหายนะ
อ่ะ
เป็นเรื่องของชาวต่างชาตินะครับที่
มีหายเหรอคนหาย
ช่วยกันนะครับ
คนหายเขาประกาศนะในกรณีที่มี โพสต์ใน Facebook ประกาศหาตาม หนุ่มเยอรมันอายุ 26 ปีนะครับขาดการติดต่อจากทางบ้านตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อ๋อครับ
หลังเดินทางมาที่ประเทศไทยโดยใจความประกาศดังกล่าวระบุว่าชายในภาพชื่ออับดุลเราะห์มานมูฮัมหมัด
ครับ
นะครับอายุ 26 ปีสูง 170 เซนนะครับผอมตาสีน้ำตาลผมน้ำตาลดำ ชอบแต่งกายชุดกีฬาเขาบอกว่าถ้าใครพบเห็นนะครับแจ้งได้ที่เบอร์ 0954697710 หรือว่า 9072294647 เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางผู้สื่อข่าว
ไม่ใช่ว่าเขาเจอตัวแล้วนะ
นะฮะอย่าง
ยัง
อย่างนะ
เขาบอกได้ติดต่อ
ร้อนๆอยู่
ครับ
ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวทำให้ทราบว่าคนที่ลงประกาศชายในภาพเนี่ยเป็นพี่ชายของอับดุลเราะห์มานมหมัดนะครับซึ่งเดินทางมาติดตามหาน้องชายที่จังหวัดภูเก็ตหลังจากทราบข้อมูลการใช้บัตร ATM ของน้องชายครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อประมาณวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งพี่ชาย
ขอภาพหน่อยสิ
ของผู้ที่สูญหายเนี่ยนะครับอายุ 27 ปี
มีหน้าตาไหมผู้สูญหาย
นี่
ครับเป็นพี่ชายของนายอับดุลเราะห์มานนะครับมหมัดที่หายตัวไปกล่าวว่าน้องชายของตนเองเนี่ยเดินทางออกจากเดิมเป็นนักศึกษาอยู่ที่เยอรมันและเดินทางจากเยอรมันมาที่ประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 กุมภาเนี่ยน้องชายเนี่ยยังติดต่อกับทางบ้านมาตลอด ซึ่งตอนนั้นทราบว่าพักอยู่ที่กรุงเทพ แต่ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาจนถึงขณะนี้น้องชายเนี่ยขาดการติดต่อไปกับทางบ้าน และตามกำหนดเนี่ยน้องชายจะต้องกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว และจนขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้เดินทางกลับไปที่เยอรมันทำให้ทางบ้านเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงและติดตามหาข้อมูลมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 กุมภาที่ผ่านมานะครับ มีการตรวจพบข้อมูลการใช้บัตร ATM ของน้องชายในพื้นที่จังหวัดป่าตองที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต ตนจึงเดินทางลงมาตามหาน้อง
เดี๋ยวคุณโดม
ครับ
เอาภาพให้ท่านดูหน่อยแล้วก็คุณเล่าต่อ
ครับ
เนี่ยฮะ
ภาพนี้นะครับ
ในระหว่างนี้อาจจะท่านอาจจะรู้จักภาพนี้ก็ได้นะฮะเป็นภาพของ
ใช่
ครับ
คนที่ว่าหายใช่ไหมครับ
เป็นนักศึกษาอยู่
เป็นนักศึกษานะ
ครับ
ครับ
แล้วมาที่หาดป่าตองฮะ
อ่า
ฮะ
ใครเจอก็ช่วยดูอ้าวต่อไป
ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อวันที่ 15 กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยทางพี่ชายเขาเนี่ยได้
ครับ
ตรวจสอบพบว่ามีการใช้บัตร ATM ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับตัวพี่ชายเนี่ยก็เลยเดินทางมาตามหาน้อง พร้อมเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้ช่วยตามหา น้องนะครับตั้งแต่วันที่ 16 มีนาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัวน้องชายแต่อย่างใดฉะนั้นหากใครพบเห็นน้องชายของตนสามารถแจ้งข้อมูลได้ตลอดเวลาเพราะทางบ้านรู้สึกเป็นห่วงมากและน้องชายเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกับทางบ้านมากว่า1 เดือนแล้วนะครับซึ่งนี่ก็คือความเป็นกังวลเป็นห่วงน้องนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยจะติดต่อกันตลอด
แจ้งไปที่ตำรวจก็ได้ใครเห็น
ครับ
หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะครับ
เพราะเข้ามาเมืองไทยนะครับ
ใช่
ฮะ
แล้วก็ระบุป่าตองด้วย
ใช่ยังไงเขาก็เป็นแขกเรานะ
ฮะ ฮะ
ครับ
เราคนไทยทุกคนต้องเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เราจะให้คนอยู่ๆต่างประเทศมาแล้วหายตัวแบบ
หลายๆคนนะฮะ
มันไม่ได้หรอก
เด็กๆคนไทยเราก็เหมือนกันนะที่ไปต่างประเทศหรือจะไปเงี้ย
ฮะ
คือมั่นใจตัวเองว่าตัวเองก็เรียนต่างประเทศ
อ่า
แล้วมั่นใจตัวเองว่าภาษาเก่ง
ครับ
ก็มักจะแพ็คกระเป๋าสะพายกันอย่างเงี้ย
ไปคนเดียว
แล้วไปคนเดียว
บางคนเป็นผู้หญิงด้วย
บางคนก็ไปแวะตามประเทศนั้น 2 วัน
อืม
3 วันถามไปเพื่อจะไปหาประสบการณ์คนเดียวไปคนเดียวอย่างนี้ก็เกิดปัญหา
อันตราย
ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่เธอนะครับ
ใช่
มันอะไรเป็น เราจะพูดคำว่าดวงใครดวงมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
แต่ความระมัดระวังเรื่องนี้ศึกษาได้
ฮะ
ใช่
ป้องกันได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ้าว
ช่วยกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน ระหว่างเรื่องของเดียรับสารภาพทั้งหมด
ฮะ
ที่ใครบอกว่าทหารซ้อมไม่ซ้อมเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าไอ้กูข่าวว่าซ้อมเดี๋ยวเจอแน่เขาเอาแน่อ้าวใครที่ชอบกูใหม่ดิ
เดี๋ยว ท่านอุดมเดชไง
ท่านบอกแล้วฮะ
ผบ.ทบ.บอกว่าใครกล่าวหาทหารว่าซ้อมผู้ ต้องหานี่คุกนะ
เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเขารู้แล้วว่าไม่มีการซ้อม
ถือว่าเป็นการหมิ่นสถาบันทหาร
ครับ
ครับ
นะฮะเอาสิใครที่ชอบกูข่าวกรุณาเฟซใหม่ พูดใหม่
อ่า
เพราะเขาบอกแล้วจะเอาเรื่องแน่เขาคั้นเอาความจริงนะฮะคุณก็มาสู้กับเขาว่าคุณพูดเนี่ยข้อมูลหลักฐานคุณมาจากไหนจริงอย่างไร
ใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ ที่บอกว่าโอ้ยมันอย่างโน้นอย่างนี้ถูกสอบสวนนะเดี๋ยวปรากฏว่านางเดียเนี่ยเขาแฉหมดแล้วนะครับ ว่านายอเนกเนี่ยบงการบึ้มศาลจริงหรือไม่ที่อยู่ต่างประเทศ มีการสารภาพของพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อหายคล่องใจกันนะครับเดี๋ยวจะนำเรียนให้ทราบตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นประเทศที่เรื่องกฎหมายก็เก่งเรื่องหมอก็เก่งนะในหลายๆเรื่องเก่งมากเลยนะอินเดียเนี่ย
อ่า
อินเดียผลิต
คือถ้าเป็น
บุคลากรสำคัญเยอะแยะเลย
ถ้าเทียบแล้วบางคนก็อยู่บนสวรรค์ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ นรกหลุมที่8
ยังต่ำเตี้ยอยู่นะฮะแบ่งกันขนาดนั้นยังไม่เลิก
ผมไปเห็นที่น่าสมเพชมากก็คือ ตกกลางคืนมานะ คนไม่มีบ้านอยู่นะ
ครับ
นอนตามไอ้
ข้างถนนเลย
หน้าบ้านคนรวยที่เรียกว่าฟุตบาทนะ
ครับ
เต็ม แล้วก็ขี้วัวเนี่ยหล่นมาปุ๊บนี่ ต้องแย่งกันเลยแหละ
ทำไม
เอ้า ขี้วัวนี่มีประโยชน์มากเลยนะข้อที่หนึ่งก็เอาไปผสมกับ
อ๋อทำบ้านได้
เอาไป ทำถ่านบางส่วนก็ไปผสมกับขี้คนไปทำบ้าน
ครับเพลินอยู่กับวัวนะ
ไอ้ทัศมาที่ผมไปเห็นเนี่ยนะเห็นมากับตาเลย มองไปเห็นก็จะตอนเช้าๆหน่อย
ก็ดูสวยดี
ไม่ใช่ระหว่างทางเนี่ยตี 5ตี 6นี่
อ่า
พูดแบบภาษาใต้นะตี 5ตี 6
ครับ
ก็เห็นคนนู้นเขาอยู่ตามเดินอยู่ตามไอ้ท้อง ข้างทางน่ะ เขาไปถ่ายทุกข์
อ๋อ
พอเปิดประตูมานิดหนึ่งแมลงวันนี่ไม่อยากบอกว่าไม่รู้กี่พันตัว
เข้ารถเลย
เข้ารถเลย ผมว่าอสมบ้านเราถ้าไปอยู่ที่รถเขาปวดหัว
ตอนนี้เราอยู่โชคดีนะครับวันนี้ประเทศไทยเรา
จริงๆก็ถือว่ายังโชคดีและก็มีเขาเล่ากันนะว่า ถ้าเกิดรถชนกันตายมีทุกวัน ก็มีอย่างเดียวก็มีคนใจบุญก็แค่ลากศพนี้ไปไว้ข้างทาง ลากเสร็จก็ขับรถต่อ หรือบางคนใจบุญมากก็เอาไป ทิ้งลงน้ำซะ คือคนมันเยอะเกิน เยอะเกินขนาดไม่รู้ว่าไม่ต้อง